เอาละครับก่อนจะ round up กันนะครับมาติดตามอีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะครับเรื่องราวของนักแสดงคนนี้นะครับที่เป็นที่รักมากเลยจากภาพยนตร์เรื่อง Star Trek นะครับตอนนี้เขาได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับวันนี้เรามารำลึกถึงผลงานของเขาดีกว่านะครับกับ Leonard nimoy ครับ ชีวิตคนเราเป็นเหมือนสวนเรามีช่วงเวลาที่ดีที่สุดได้แต่เราเก็บรักษาวันมันไว้ไม่ได้เว้นแต่ในความทรงจำนะครับพร้อมกับลงท้ายว่า LLAP ซึ่งย่อมาจาก Live Long and Prosper นั่นเองนะครับหรือขอให้ชีวิต
And yet it should be noted that in the midst of our sorrow,
ยืนยาวและรุ่งเรือง คำพูดประจำตัวละคร Spock ในหนังชุด
this death takes place in the shadow
Star Trek ครับ และเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นคือข้อความสุดท้ายใน Twitter ของ
of sunrise
Leonard nimoy นะครับนัก แสดงผู้เป็นที่รักจากเรื่อง
a world that our beloved comrade did fight to protect.
Star Trek นะฮะที่จากไปด้วยอาการป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับที่ลุกลามจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วซึ่งนิมอยประกาศว่าเขาเป็นโรคนี้เมื่อปีที่แล้วอันเป็นผลมาจากการสูบบุหรี่จัดในวัยหนุ่มนะครับ
We do not feel
Leonard nimoy ครับเริ่มต้นอาชีพด้านการแสดงด้วยการเป็นครูสอนการแสดงและนักแสดงหนังเกรด B ในยุค 50 ก่อนที่จะเป็นที่จดจำจากซีรีส์ในยุค 60 ซึ่งความดังนี้ครับสร้างภาพลักษณ์ของเขาให้เป็นไอคอน ของคนรักหนังไซไฟและอวกาศนะครับรวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์และนักบินอวกาศมากมายเพราะว่าตัวละครของเขานั้นนะครับเป็นมนุษย์ต่างดาวชาววาลแคนที่มีนิสัยคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆตามหลักเหตุผลซึ่งเป็นคุณสมบัติหลักของการทำงานเชิงวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ Leonard nimoy นะครับยังมีผลงานเขียนหนังสืออัตชีวประวัติถึง 2 เล่มด้วยกัน คือ I am not Spock ในปี 1977 ครับและ I am Spock ในปี
Truly an iconic character.
1995 ครับ และยังเคย กำกับหนังหลายเรื่องอีกนะครับเช่น Star Trek 3 นะครับ
Pointy ears, upturned eyebrows, bowl haircut,
The Search
maddeningly logical,
for Spock และ Star Trek 4
frustratingly dispassionate.
The Voyage Home นั่นเองนะครับ แต่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดคือการกำกับ Three Men and a Baby ครับ
Star Trek was canceled after 3 seasons,
บทบาทการ แสดงใน ช่วงท้ายของชีวิตของเขานะครับก็คือซีรีส์ชุด
shocking for how famous it's become, and Nimoy went on to star.
Fringe และ การให้เสียงตัวละครใน Transformer
I am not authority.
Dark of the Moon และการหวนกลับมารับบทรับเชิญเป็น Spock วัยชรานะฮะในหนัง Star Trek ของ J.J. Abrams นั่นเองครับจากนอกเหนือจากงานแสดงนะครับ
There are so few Vulcans left,
งานเขียน และการกำกับภาพยนตร์แล้วนะครับ Leonard nimoy เนี่ย
we do not afford to ignore each other.
ยังมีผลงานเพลงหลายอัลบั้มด้วยกัน
อ๋อเหรอมีเพลงด้วย
ใช่ยังได้ปรากฏตัว ใน MV The Lazy Song ของ
Then why did you
Bruno Mars อีกด้วยนะครับ Leonard nimoy เนี่ยยังเป็นที่
Because you need each other.
รู้จักในหมู่แฟนๆว่าเป็นคนจิต ใจดี ครับ
Deprive you of the revelation of
และมี อารมณ์ขันนะครับ เวลาว่างเขามักจะโพสต์ข้อความตลกๆ
a friendship that will define you
คำคม และ ก็บทกลอนใน Twitter ให้แฟนๆ ได้อ่านกันอยู่เสมอ และลงท้ายด้วย LLAP นะครับหรือว่า Live Long and Prosper เหมือนต้นคำที่อัพใน Twitter ล่าสุดนั่นเองนะฮะตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ Leonard nimoy เนี่ยได้กล่าวว่าเขาเป็นทั้ง Spock และก็ไม่ใช่ Spock แต่ถ้าหากเลือกเป็นคนอื่นได้ก็คงจะขอเป็น Spock นะฮะแบบในหนัง ซึ่งวันนี้แฟนๆทั่วโลกทุกคนคงจะเห็นตรงกันแล้วว่าคือ Spock ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ Leonard nimoy นั่นเองครับและเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับโลกนี้นะครับและทุกคนจะจดจำเขาไว้ในดวงใจตลอดไปครับ กระชับนิดนึงนะครับเพราะว่าหมดเวลา